ไอ้ขั้วเบ็ดขั้วเบ็ดอยู่ไหน
ถอดหัวแบตเดียว
ไหนวะ
เปิดออกเปิดออกเปิดออก
ใต้สลิงใต้สลิง
ลงลงไปลงลงลง เปิดเปิดเปิดหัวแบตออก
บอกว่าสาดสาดเสร็จแล้วสาดเสร็จแล้ว
เอาเอาใส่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 ขอบใส่ทีละ
เสร็จแล้วสาดเสร็จแล้ว เอาแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ต่อไป
ออกเลยสลิง
แต่ลิงมันไปทับอันนั้นบาดมันไปซ้อนกัน มันหนัก
ทับขั้วแบตนะ
ทับหัวแบตลง
บอกให้โทษทีครับ
ไปเลยกูไปยัง มันก็ถือบ้างละ
เอาโอเคมาได้
มันคือควนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไหมเบิ่งไหม
มันควนอยู่ดิมันควนอยู่ดิ
ติดยัง สายใดก็คือยังเหลื่อมภาพอยู่ หัวคือจอยแท้โอ้สามหอน
กาวกาวกาว
โอ้ยมันขี่กันนี่
พ่วงกาวมันสิขาด
เนี่ย สายจอยหมดล่ะ
สายมันถือกัน
ดูดกัน
มันดูดกันมันดูดกันสปาร์กเลย
โอเค
เอาเอากุญแจมาขันไหมเนี่ยเจ๊เบอร์สิบสามสิบสองสิบสามมาขัน
โอ้ยสายดีจนเปื่อยนี่
เกือบไปแล้วครับ
เฮ้ยจังไหน
เอาเบอร์สิบมาขันไหม
มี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 กาวไหมวะมาคันใส่ไหมวะ
ไอ้บอกนี่เลยบ่บอกไม่เลยบ่มัน
บ่ได้เลยมันหน่อยนะ
ปวดเลย
มันลดล่ะ
ควันขโมงเลย
มีสายกาวไหมบ่
โอ้โห
ฮะ
ตกใจหมดเลย
บ่มีวะที่
ถอดเอารถเท่านั่นแหละ
มันบ่มันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าคือสายไฟตัวนี้มันมันน่าจะไปอยู่จุดอื่นน่ะนะ
เอาจะไหน
แค่นี้ก่อนเนอะ เออแค่นี้ก่อน นี่ก็ว่าเต็มที่แล้ว
เนาะ ติดเบิ้งล่ะ
ตานไหมบ่
ติดเบิ้ง
ครัวรวมหมด
บ่หลวง
โอ้สายโอ้ลอยเลยเนี่ย
ติดเบิ้งติดเบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
เดี๋ยวแยกออกให้เบิดเลย
น้ำฮดอ่ะมีน้ำบ่น้ำฮดอ่ะ
แจะแจะเบิ่งกันเด้อ
อ่า
ปิดไฟก่อนบ่ป๋า ไฟรถเคนน่ะ
ปิดไฟก่อนหนึ่งเม็ด
ตกใจเบิดควันกระหมง
ลองเบิ้งครับ สายตัวนี้
ควันกระหมงของเชงเลยครับ โอ้โห
ควันแนวทางฝ่าสาดีใส่ตัวเองมา
ต้องบอกเลยว่าก่อนเปิดคลิปนี้ระทึกกว่านี้อีก
เอาสตาร์ทเบิ้งครับ อย่าไปจับ อย่าดึงมาใส่กันที่ไหน
เราไปปิดไฟอยู่
มันบ่ติดแล้วนี่ดินมันหน่อย
ลอง
เดี๋ยวขัวมาใส่มีขัวอยู่ดอก สายมี
ขั้วดี
บ่สายมันสายถ่วงจริงๆมีอยู่ ในรถ
เออ
ใส่ เอาได้อยู่มัน
ได้ได้ได้
ซื้อดอก ได้เราบอกขอปันไหนตัวนี้ หัวมันอยู่บ่ คาเกียร์คาเกียร์
คาเกียร์ เอาเอาน้ำมาหด
กดวะ
น้ำมาหดได้เลย
โอ้ไม่ไม่ป้าไม่ไม่
ควันอีกแล้วควันอีกแล้วครับ
ข้างได้ข้าง
ถอดขั้ววะ
พอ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 
เอาออกแล้วออกแล้ว
มันห่อนแห้งเด้
เจ้าต้องเขาเจ้าบ้างก็ได้สิตาได้
ควันขโมงอีกแล้วครับ คราวนี้ต่อหน้าต่อตาเลย
ไอเอามือไม่โค่นโยกไอ้มาเนี่ยไอ้โยกโยก
มันบ่ว่างมันบ่ว่างละใจมันทำงานหนักมันมาดัน
แบนมันจบเขาเจ้าบ้าง มันถอยงานเกียร์นะ
มันค่าเรือดึงอยู่เลย
เส้นใดบ้างหันก่อน
เส้นสีแดง
ดึงออกแล้วติเส้นเจ้าเจ้าจับอยู่นี่บ่
แม่นคำมึงแล้วมันหลวมมึงเลยดึงออก
โอ้ยกว่าตัวนี้ก็รวม
ที่ที่ควันออกควันออกจากตัวนี้บ่
พี่
โอ้ควันออกจากตัวนี้
กาวนี่ไม่แล้วนี่
ตัวพ่วงพ่วง
ยังควันอยู่ยังควันอยู่
ยังควนอยู่นี่ ยังควนหุยหุยอยู่นี่
โอ้ยจี
เอ๊ะ
เรากุญแจมาถอดป่าวะ
ห่อนห่อน
ขวดเลย
ยังควันอยู่ดิ
มันห่อนดิ
ทั้งบวกและลบเลยเพราะว่าตัวนี้มันพ่วง
รถเครนมันติดเกียร์นะครับ ต้องเอาไมโครดัน เวลาสตาร์ทแล้วไดมันค้างครับ
พ่อ
ก็เลยไหม้
พ่อพ่อ มาแล้วพ่อพ่อพ่อ ครับแกถอยอยู่แล้ว
ว่างแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ยามใส่ไฟมันห่อนไง
อ้าวติดแล้วครับ
ค่ายเกียร์ไม่ซื้อ
ติดแล้วติดแล้ว
เพราะว่ามันห่อน เอาไปเอาที่เราเล่นกันเนาะ
ช่วงไหนนะตัวของความเพื่อน
ที่เดี๋ยวที่
ที่ที่
ตอนนี้ทีมงานเริ่มง่วงกันแล้วครับ เหงาหงอยแล้วครับ เวลาที่บันทึกภาพณขณะนี้ครับ เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดสองแปด เข้าสู่วันที่สี่นะครับของปฏิบัติการนะครับโอ้โห นี่รอกันซะวินาทีแรกของ ของวันที่สี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวจะมีการขยับเคนนะครับ ขยับเคนถอยหลังมาอีก ขยับเคนห้าสิบตัน
ดับเอาเลยเว้ย
<laughs>
เอาแล้ว
ดับอีกอ่ะ
ไปเลย เย้เย้เย้เอาเลยเย้เย้เย้ เอาเลย เย้เย้เอาเลย เย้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 
ทางพุทธเป็นไงล่ะ
เอาเลยเอาเลย
บ่ขาเคนน่ะมันถือกันบ่ทางพุทธอ่ะ เอาเอามามามา ปามาปา อีกอีกอีก ตามรถเว้นตามรถเว้นแล้ว มันส้นรถเว้นแล้วทางนี้น่ะ เนี่ยเห็นบ่ พอแล้วเนาะ พอแล้วป๋าพอ ตอนนี้ <laughs> ซุ ซุปเสียงไม่มีแล้ว เริ่ม ง่วงกันแล้ว ตอนนี้ทีมงานนั้น หลับไปบางส่วนแล้วครับ นี่ช่างบอย ช่างบอยหลับแล้วครับ อยู่บริเวณหลังกระบะ ข้างเครื่องปั่นไฟ หันกลับมาด้านนี้ครับ ฝั่งของรถเครน นี่คือเวลาขณะนี้ครับ ศูนย์ศูนย์จุดสามสาม ลากแผ่นเหล็กไปรองขาเครนครับ แผ่นเหล็กหนาปึกเลย หนักมากๆ ตอนนี้มือถือ ขัดข้องแล้วครับ รู้สึกภาพจะค้าง นะครับภาพค้างแล้วหน้าจอผมตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลงไปจะจะ ติดขัดอะไรหรือเปล่า นะครับเอาขอหยุดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอ เวลาแก้ไขแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ตอนดึงแล้วกันครับ